ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางด้านท่านชีคจะไม่ยอมจนกว่าจะซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จนะครับก่อนหน้านี้นะครับทางด้านท่านชีคนั้นเคยยื่นข้อเสนอไปถึง 2 ครั้งให้เกลเซอร์พิจารณา แต่เกลเซอร์นั้นก็ปฏิเสธมานะครับซึ่งครั้งนี้เกลเซอร์ก็ยืดเยื้อมาเป็นครั้งที่3นะครับและคาดว่าทางด้านท่านชีคก็มั่นใจว่าจะสามารถซื้อสโมสรครั้งที่ 3 ได้สำเร็จนะครับและก็อาจจะเป็นการซื้อสโมสรฟุตบอลที่อาจจะมีสถิติที่สูงที่สุดในโลกนะครับราคาอาจจะมากกว่า 5,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับทั้งนี้นะครับทางด้านท่านชีคก็ยังได้วางแผนอีกว่าถ้าเกิดซื้อสโมสรแมนยูสำเร็จก็พร้อมที่จะมีเม็ดเงินสนับสนุนให้กับ eriktenhag ซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับ บางทีนะครับทางด้านกาตาร์ก็อาจจะเอาเงินให้เทนฮากนั้นไปซื้อจูดเบลลิงแฮมและกองหน้าทีมปารีสแปงแชแมงอย่างเนย์มาร์นะครับมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นไปได้นะครับต้องมารอดูกันว่าวันศุกร์นี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าวันศุกร์ที่ 28 เมษายนจะเป็นการยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายแล้วครับที่เกลเซอร์นั้นจะรับพิจารณานั่นเองนะครับผมอยากให้ท่านชีคนั้นเป็นนะเพราะว่าแกก็มีแนวทางที่ชัดเจนที่อยากจะพัฒนาสโมสรแล้วก็มีเม็ดเงินที่จะให้ eriktenhag นั้นไปซื้อนักเตะมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคาโอรุมิโตมะนะครับที่ทางด้านไบรตันนั้นจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้มิโตมะเซ็นนะครับถ้าหากว่ามีทีมใดที่สนใจอยากจะซื้อมิโตมะไปอาจจะต้องเสียค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีข่าวรายงานเพิ่มเติมจากสำนักข่าว The People Person ได้ระบุว่าทางด้านมิโตมะนั้นก็อาจจะปฏิเสธแมนยูทีมอาร์เซนอลก็เป็นไปได้นะครับเพราะตอนนี้นักเตะรายนี้นั้นยังมีความสุขดีกับสโมสรไบรตันนั่นเองนะครับต้องมารอดูต่อไปว่าอนาคตของมิโตมะนั้นจบลงอย่างไรนะครับเพราะว่ามีทีมหลายทีมเลยให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของปราการหลังนาโปลีอย่างคิมมินแจนะครับที่ตอนนี้มีทีมอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูไนเต็ดนั้นต่างให้ความสนใจนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่ได้นักเตะรายนี้ไปครอบครองนะครับเพราะลิเวอร์พูลนั้นยังไม่แน่ไม่นอนกับการติด top 4 ที่จะไปลุ้นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนนิวคาสเซิลนั้นก็ยังไม่แน่นอนที่จะเอานักเตะรายนี้จริงๆหรือไม่เพราะว่านิวคาสเซิลนั้นได้ให้ความสนใจกับแฮร์รี่แม็กไวร์กองหลังของแมนยูนะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะทั้งนี้นะครับก็มี2ทีมที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือทีมแมนซิตี้กับแมนยูนะครับซึ่งแน่นอนครับทางแมนยูนั้นพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาคิมมินแจที่ 45 ล้านยูโรนะครับแต่กลับกันนะครับทางด้านแมนซิตี้นั้นไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาคิมมินแจ 45 ล้านยูโรนะครับเพราะมองว่ามันเยอะไปมันมากไปนะครับมันได้ไม่คุ้มเสียอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของคิมมินแจนั้นจะจบลงอย่างไรนะครับจะเลือกไปแมนซิตี้หรือจะเลือกมาแมนยูไนเต็ดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจ้าหนู garnacho นะครับที่ได้เข้าไปขอร้องอ้อนวอน eriktenhag เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นไปเตะฟุตบอลโลก U20 นะครับก่อนหน้านี้นะครับหัวหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาชุด 20 นั้นก็เคยบินมาที่อังกฤษ เพื่อที่จะมาคุยกับเทนฮากกับสโมสรแมนยูครับเพื่อที่จะให้สโมสรแมนยูไนเต็ดนั้นปล่อย garnacho ไปฟุตบอลโลก U20 นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับถ้าหากว่า garnacho ไปลุยศึกฟุตบอลโลก U20 garnacho ก็จะพลาดเตะนัดชิงชนะเลิศ FA ครับช่วยแมนยูนะครับและก็อาจจะพลาด 3 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกที่อาจจะเก็บ top four นะครับทั้งนี้นะครับปัญหาของ garnacho มันก็เป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนนะครับถ้าหากว่า garnacho ไปฟุตบอลโลกก็อาจจะได้โชว์ฝีเท้าให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นนะครับส่วนทางด้านของแมนยูไนเต็ดก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะหลักๆก็มีคนเจ็บเยอะนะครับหากว่า garnacho เลือกที่จะไปฟุตบอลโลก U20 ก็อาจจะทำให้แมนยูนั้นมีตัวเลือกที่น้อยในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็อาจจะส่งผลในเรื่องการเก็บ top four กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่ตอนนี้ทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่มีอิทธิพลพอที่จะโน้มน้าวใจให้เมสันเมาส์นั้นอยู่กับเชลซีต่อนะครับก่อนหน้านี้นะครับเมสันเมาส์ก็มีข่าวมากมายกับหลายสโมสรนะครับยกตัวอย่างเช่นลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูไนเต็ดนะครับซึ่ง3ทีมนี้ก็อยากจะเซ็นสัญญากับเมสันเมาส์แบบฟรีค่าตัวนะครับทั้งนี้นะครับทางเมสันเมาส์ก็อาจจะต้องรอดูการมาของโปเชตติโน่ในฤดูกาลหน้าก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับหากการมาของโปเชตติโน่นั้นทำให้เมสันเมาส์พอใจนะครับแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นคนสำคัญของโปเชตติโน่ในการทำทีมของเชลซีในฤดูกาลหน้าสันเมาส์ก็อาจจะตัดสินใจต่อสัญญากับเชลซีก็เป็นได้นะครับทั้งนี้นะครับก็มีข่าวของทอดโบลี่เจ้าของทีมเชลซีนะครับก็ยังพยายามที่จะโน้มน้าวใจให้เมสันเมาส์นั้นอยู่สโมสรเชลซีต่อนะครับโดยการที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้เมสันเมาส์นะครับค่าเหนื่อยที่จะเพิ่มให้เมสันเมาส์ก็อาจจะสูงเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ได้นะครับต้องมารอลุ้นกันว่าอนาคตของเมสันเมาส์นั้นจะจบลงอย่างไรระหว่างจะอยู่เชลซีต่อเพื่อรอกุนซือใหม่อย่างเชเตโน่หรือจะออกจากสโมสรเชลซีเพื่อไปอีกสโมสรใดสโมสรหนึ่งและก็คว้าแชมป์อะไรสักอย่างติดไม้ติดมือมานะครับต้องมารอดูกันว่าเมสันเมาส์จะจบลงอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่เขาอาจจะไม่เซ็นสัญญาต่อกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่วุ่นวายมากๆในสโมสรนะครับถ้าเกิดว่าแฮร์รี่เคนไม่เซ็นสัญญาต่อกับสเปอร์แมนยูก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนนะครับแต่มีประเด็นอยู่ว่าถ้าหากว่าเลวี่เจ้าของสโมสรสเปอร์นั้นเรื่องเยอะเกินไปที่จะไม่ขายแฮร์รี่เคนให้หรือจะขอขึ้นค่าตัวแฮร์รี่เคนนั้นแมนยูก็พร้อมที่จะถอยออกมาครับไม่ซื้อแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็จะหันไปซื้อโอซิมเฮมแบบเต็ม 100% แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะมองว่าโอซิมเฮมนั้นเป็นนักเตะอายุน้อยแล้วก็เหมาะสมกับสไตล์การทำทีมของ eriktenhag อีกด้วยนะครับต้องมารอดูกันไปว่า เทนฮากจะเลือกเคนหรือจะเลือกโอซิมเฮมนะครับถ้าเอาเคนก็ต้องไปสู้รบปรบมือกับเลวี่แต่ถ้าเอาโอซิมเฮมก็อาจจะเสียเงินเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าค่าตัวโอซิมเฮมมันแพงนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลามุดฮอยลุนนะครับที่ทางด้านแมนยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจกับเด็กคนนี้เหลือเกินนะครับซึ่งเด็กคนนี้นะครับมีอายุเพียง 20 ปี และทุกคนก็มองว่าถ้าหากเขามาพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นนิวฮาแลนด์ก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้นะครับ ก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างโยนาสเฮโบโกมันนะครับก็ได้ออกมาวิจารณ์ว่าทางด้านลามุดเนี่ยอาจจะไม่ย้ายไปร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเขามองว่ารามุดฮอยลุนเนี่ยเหมาะสมกับลีกอิตาลีเผลอๆทางรามุดฮอยมุนอาจจะย้ายไปทีมใหญ่ในยักษ์ใหญ่ของอิตาลีนะครับอย่างเช่นยูเวนตุสอินเตอร์มิลานนาโปลีนอกจากนี้นะครับโยนาสเฮโบโกมันก็ยังเชื่ออีกว่าทางด้านแมนยูไนเต็ดมีโอกาสมากที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคนแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับทางนี้นะครับผมก็คิดเหมือนเขานะครับว่าถ้าเกิดนาโปลีเสียวิกเตอร์โอซิมเฮมไปนาโปลีก็อาจจะมาซื้อรามุดฮอยมุนนี่แหละไปแทนที่โอซิมเฮมก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าอนาคตของเจ้าหนูคนนี้จะจบลงอย่างไรนะครับระหว่างอยู่อาตาลันตาต่อหรือย้ายมาแมนยูหรือจะย้ายไปยูเวนตุสอินเตอร์มิลานนาโปลีนะครับอายุยังน้อยอนาคตไกลแน่นอนเจ้าหนูคนนี้ ต่อมานะครับก็เป็นดาวรุ่งคนใหม่นะครับหรืออาจจะเป็นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ของแมนยูก็เป็นไปได้นะครับมีชื่อว่าคัมวาล่านะครับที่ตอนนี้ออกมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเผลอๆก็อาจจะมาแทนที่ตำแหน่งของราฟาเอลวารานลิซาโด martinez แล้วก็แม็กไวก็เป็นไปได้นะครับคัมวาล่านั้นเขาย้ายมาร่วมกับแมนยูไนเต็ดในปี 2020 นะครับซึ่งแมนยูซื้อมาในราคา 3.5 ล้านปอนด์เองครับราคาน้อยมากนะก็เป็นนักเตะอายุน้อยเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับจุดเด่นของคัมวาล่าก็คือความมั่นใจในการครองบอลและความสามารถในการจ่ายบอลจากแนวรับนั่นเองนะครับคงต้องมารอดูกันว่าในนัดที่แมนยูจะพบกับสเปอร์คัมวาล่านั้นจะเล่นได้ออกมาอย่างไรนะครับก็ต้องรอลุ้นเนาะผลงานจะเป็นอย่างไร ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่มีข่าวรายงานออกมาว่าทางเทนฮากนั้นจะเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนโดยมีแฮร์รี่เคนนั้นเป็นคนต้นๆที่เขาต้องการอยากจะเซ็นสัญญาด้วยนะครับทั้งนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวที่เขาอยากจะเซ็นสัญญาเทนฮากก็มีแผนสำรองนะครับโดยก็จะมีวิกเตอร์โอซิมเฮมกอนซาโล รามอสแลนเดลโคลูมูนี ลามุดฮอยลุนแล้วก็มูฮัมเหม็ดคูรุตนะครับที่เขาจะเซ็นสัญญานะต้องรอดูกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เทนฮากจะเซ็นสัญญากับใครนะครับและก็จะดิวกับใครได้สำเร็จนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นระบบ AI สุดเจ๋งนะครับที่ได้คำนวณเปอร์เซ็นต์อัตราร้อยละในการที่ใครจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครอง และใครจะได้ติด top 4 นะครับ โดยเขาคำนวณให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสติด top 4 ถึง 85% นะครับ ส่วนแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นเขาคำนวณให้แมนซิตี้ได้เป็นแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้ อ้างอิงจากไฟล์ 38 นะครับ ซึ่งไฟล์ 38 นี้ก็เป็นเว็บไซต์อเมริกันที่เน้นการวิเคราะห์แบบสำรวจความคิดเห็นทางด้านการเมืองเศรษฐศาสตร์หรือบล็อกกีฬาต่างๆนะครับ ก็อาจจะน่าเชื่อถือได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ bruno เฟอร์นันเดสนะครับที่กำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่เขาพบกับไบรตันแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับทั้งนี้นะครับผู้สื่อข่าวอย่างเจมี่แจ็กสันนักข่าวของสำนักงานข่าวการเดียนก็ได้ออกมารายงานว่ารองเท้าบูทกับไม้ค้ำที่ bruno เฟอร์นันเดสใช้นั้นอาจจะเป็นการป้องกันที่ไม่ให้มีการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นก็ได้เขาคาดการณ์ว่าทาง bruno นั้นจะฟิตพร้อมสำหรับเกมที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่อาจจะเป็นจิตวิทยาของเทนฮากก็ได้ที่อาจจะไม่ทำให้คู่แข่งนั้นรู้ว่าใครพร้อมที่จะลงหรือใครไม่พร้อมที่จะลงนั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวจากเจมี่แจ็คสันผู้สื่อข่าวจากสำนักงานข่าวการเดียนะครับ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ